ใครที่กำลังมองหามือถือเล่นเกมครับในราคาที่ไม่ถึง 15,000 ไม่อยู่แบบ 20,000 หรือแบบเรือธงอะไรขนาดนั้นฮะแค่หมื่นต้นๆแต่สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลๆได้ชิปแบบระดับเรือธงเลยต้องขอให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบครับเพราะเราจะมาแนะนำเจ้าตัว POCO X4 GT ครับซึ่งเป็นเจ้าตัวมือถือที่ต้องขอบอกเลยว่าทำออกมาสำหรับสายเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยครับผมส่วนจะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะครับโอ้หายกันไปนานมากเลยฮะกับช่วงแกะกล่องนี้ก็ถามว่านานมากไหมก็ไม่นานมากเท่าไหร่หรอกเนาะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวมือถือที่ต้องขอบอกเลยว่าเพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ทำเป็นคลิปสรุปสเปคไว้นะครับผมเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงสอบอยู่ผมไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปสเปคให้ในคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวนี้ฮะก็คือ POCO X4 GT นั่นเองเปิดตัวในไทยแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับแถมราคาทำออกมาได้ว้าวมากๆเลยนะฮะเอาแบบว่าคือแรงแซงทางโค้งแบรนด์คู่แข่งที่เป็นแบรนด์จีนด้วยกันไปแบบว่าทิ้งห่างแบบไปไกลเลยอะนะฮะเพราะว่าเขาเปิดราคาออกมาได้สุดติ่งจริงๆนะครับโดยเริ่มต้นของเขานะครับราคาแต่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นช่วง pre-order นะฮะจะอยู่ที่ 9,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับจนไปถึงหมื่นต้นๆครับแต่ว่าถ้าหมดช่วง pre ไปราคาก็อยู่ช่วงหมื่นต้นๆนี่แหละนะฮะไม่หนีห่างไปไหนเลยนะครับบวกมาแค่รุ่นละพันเท่านั้นเองซึ่งต้องขอบอกเลยว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจัดเต็มมากๆในเรื่องของสเปคแล้วก็ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานะครับผมคือต้องบอกเลยว่าแบรนด์ POCO เนี่ยเขาทำมือถือออกมาได้สเปคคุ้มค่าแล้วนะฮะแน่นอนครับ POCO ก็คือแบรนด์ลูกหรือแบรนด์ในเครือของทางเสี่ยวหมี่นั่นเองนะครับซึ่งแบรนด์ POCO ผมเคยได้รีวิวมือถือของ POCO ไปแล้วเนาะรุ่นหนึ่งก็คือเจ้าตัว M3 Pro 5G นะครับตัวนั้นที่เป็นมือถือ 5G ที่ต้องขอบอกเลยว่าราคาอยู่แค่ 4-5,000 6,000 แต่ได้สเปคแบบจัดเต็มมากนะฮะตัวหน้าจอตัวกล้องตัวเรื่องชิปอะไรพวกเนี้ยเป็น 5G ในระดับเริ่มต้นที่ราคาน่าสนใจมากนะครับตอนนี้ก็คุณลุงผมก็ยังใช้อยู่นะฮะยังไม่เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับคุณลุงเนี่ยบอกว่าใช้ดีมากเจ้าเครื่องนี้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยและตอนนี้ครับก็คือมือถือรุ่นที่ 2 ที่ผมได้รีวิวจากทาง POCO แล้วนั่นเองนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมออกตังเองทั้งหมดเลยโดยตัวนี้ผมก็เก็บตังค์ซื้อเองด้วยนั่นเองครับกำลังมีแผนว่าจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่เหมือนกันเพราะว่าเจ้าตัว GT นี่ก็ใช้มาได้ระยะหนึ่งละนะครับผมเขาเรียกว่าไงดีอะอยากได้มือถือที่แบบมาตอบโจทย์การถ่ายวิดีโอของผมให้มากกว่านี้ยิ่งขึ้นเข้าไปอีกก็เลยเลือกเจ้าตัว POCO X4 GT นั่นเองครับเนื่องจากว่ามันได้ชิปเซตที่เป็นระดับเรือธงเลยแล้วก็เรื่องพวกอะไรต่างๆนะฮะเรามาดูหน้าตากล่องกันเลยดีกว่าหน้าตากล่องเขาเนี่ยก็ แตกต่างจากตอน M3 Pro เนาะอันนั้นมันเป็นรุ่นเริ่มต้นใช่ไหมอันนี้จะแบบว่าเหมือนเป็นแบบออกแนวแบบ flagship mid range อะไรพวกนี้ก็จะเป็นอีกกล่องอีกหน้าตาหนึ่งไปเลยอีกดีไซน์หนึ่งไปเลยและตัวนี้เนี่ยเขาจะทำออกมาให้เชิงแบบว่าเป็น gaming phone ครับแต่ว่าจะตัดในส่วนของพวกปุ่ม LR อะไรพวกนี้ออกไปฮะหน้าตามันเลยดูแบบเรียบๆเหมือนมือถือทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเขาแบบเป็นโทนสีเหลืองดำอย่างนี้เลยนะฮะนี่ POCO X4 GT ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มี 5G นี่มีระบุเลยว่าตัวมือถือรุ่นนี้รองรับ 5G อย่างแน่นอนแล้วก็รุ่นที่ผมได้มานะครับผมจะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมี2ขนาดด้วยกันเนาะแต่ว่าตัว RAM เนี่ยมีอยู่ขนาดเดียวนั่นเองครับโอเคมาเราแกะกล่องเลยดีกว่าหลายคนน่าจะสังเกตนะฮะเคสที่วางอยู่ข้างๆนี้เคสอะไรเคสของรุ่นนี้แหละผมแกะออกมาแล้วแล้วลืมไปว่าเรายังต้องถ่ายคลิปแกะกล่องดีกว่าผมเกือบแกะมือถือออกมาใช้แล้วนะเกือบแล้วอีกนิดเดียวเองแต่ว่านึกขึ้นได้เราต้องทำคลิปแกะกล่องก่อนก็เลยยังไม่ได้แกะนะฮะเรามาดูกันแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับนี่คือกล่องใส่พวกคู่มือแล้วก็ตัวเคสซึ่งเคสเขาก็มีแถมมาให้นะครับเป็นเคสแบบซิลิโคนยางนั่นเองนะฮะก็หน้าตาเขาทำออกมาได้แบบว่าโอเคดีเลยนะแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเขามีการแบบว่าทำให้มันโค้งขึ้นมาคลุมเรื่องของหน้าจอแล้วก็ตัวกล้องนี่เขาก็ทำให้มันนูนขึ้นมาเพื่อกันเรื่องของกล้องด้วยนะครับผมทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยหายห่วงแน่นอนเวลาตกกระแทกก็อาจจะช่วยกันเรื่องของกล้องได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะครับผมนี่เขามีปุ่มมีช่องมีอะไรให้มาแบบชัดเจนเลยตรงตัวเคสด้านตูดของเขาครับตรงช่องเสียบสายชาร์จของเขาเนี่ยเขาจะมีฝาไว้ด้วยนะครับนี่ได้แบบปิดนะฮะแบบกันฝุ่นเข้ากันพวกสิ่งสกปรกเข้าอะไรประมาณนี้นะครับตัวคู่มือก็ไม่ต้องดูแล้วกันเนาะในนี้เขาก็จะมีเข็มจิ้มซิมให้ด้วยนะครับเปิดมาก็จะเห็นอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็พวกคู่มือนั่นเองนะครับเราไม่ค่อยได้อ่านกันอยู่แล้วแหละแต่เขาก็ต้องมีมาให้เนาะตามหลักเกณฑ์ของเขานี่ครับและนี่ก็คือตัวเครื่องนั่นเองเดี๋ยวให้ดูกันอีกทีหนึ่งเราไปเปิดดูอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ภายในก่อนดีกว่าแล้วก็นี่ครับนี่คือตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ 67 วัตต์ของทาง POCO นั่นเองนะครับก็ใช้เป็น Xiaomi Turbo Charge นั่นแหละนะฮะของทาง Xiaomi แหละโอ้ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเนี่ยเป็นชาร์จเร็วแบบ 67 วัตต์นะครับผมพอร์ตเสียบของเขานี่จะเป็นช่องสีแดงแบบนี้นะฮะแล้วก็หัวเสียบของเขาจะเป็นแบบน่าจะ EU มั้งหัวกลมอย่างนี้นะครับผมหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าหัวกลมบางทีมันหลวมใช่ไหมโอเคนี่ก็คือตัวสายชาร์จของเขานะครับผมเดี๋ยวผมดันออกมาก่อนนะนี่ครับนี่คือสายชาร์จของเขาเป็นแบบ Type C นั่นเองหัวเสียบนะครับนี่เขาทำเป็นสีแดงด้วยนะฮะสื่อถึงแบบว่าเป็นหัวชาร์จที่แบบมีความแรงอะไรประมาณนี้นี่สวยงามมากครับเป็นสายแบบยางม้วนมาสวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ก็มีแค่นี้รวมๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาของเก็บเข้าไปคืนก่อนเนาะได้เวลาปลดผนึกกันแล้ว อุ้ยสวยมากแล้วก็ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยนะครับนี่มีใส่ฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็จากที่ดูนะขอบจอเขาค่อนข้างที่จะบางพอสมควรเลยนะครับตัวเครื่องเขาจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมๆนะครับผมแล้วก็ตัวขอบของตัวฝาหลังเนี่ยก็จะโค้งนิดๆหน่อยๆไม่ได้โค้งเยอะมากนะครับเพื่อให้แค่เข้ากับสรีระมือแล้วก็เพื่อความสวยงามเองโดยโค้งของเขาเนี่ยจะโค้งแบบทั้ง4มุมเลยนะโค้งประมาณ 20-30% นะครับผมไม่ได้โค้งเยอะมากแล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมๆหน่อยนะครับผมลำโพงเขาสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยว่าเป็นลำโพงคู่นะครับโดยจะมีลำโพงตัวที่2ที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะอยู่ตรงข้างนอกนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกันกับตัวลำโพงที่ไว้ใช้สนทนานะฮะเพราะฉะนั้นได้เสียงที่ชัดเจนอย่างแน่นอนแล้วก็ตัวลำโพงเขานะครับอยู่ในตำแหน่งที่มือเราเนี่ยไม่ไปปลดบังด้วยเวลาเราเอามือจับในแนวนอนอย่างนี้นะครับผมนี่ก็สะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนโอเคผมเก็บของให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาตัวเครื่องอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับเอาล่ะผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมาดูตัวเครื่องกันก่อนครับโอ้ผมเกือบลืมไปเลยเรื่องอันนี้เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกันนะโอเคมาดูกันเลยครับหน้าตาตัวเครื่องเป็นแบบนี้นะฮะฝาหลังของเขาจะเป็นทรงแบบฝาหลังสี่ด้านนะครับแต่จากที่ดูน่าจะเป็นสแตนเลสไม่ก็พลาสติกแต่น่าจะพลาสติกฟังเสียงเหมือนเป็นพลาสติกมากกว่าแล้วก็เล่นลวดลายเหมือนเป็นแบบเป็นเหล็กเป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยโมดูลกล้องเป็นเหล็กแน่นอนนะครับเคาะเสียงแตกต่างกันมากเลยข้างหลังเขาจะมีสลักลายโลโก้ไว้ตรงนี้นะครับนี่เป็นสลักเป็นแบบเป็นอันเดียวกันกับตัวฝาหลังเลยนะไม่ได้เป็นชิ้นส่วนแยกนะครับแล้วก็มี 5G แล้วก็มีสัญลักษณ์พวกแบบสัญลักษณ์ทางเคมีหรืออะไรพวกนี้ของเขานะครับผมบอกว่าห้ามทิ้งขยะห้ามทิ้งลงถังขยะหรืออะไรพวกนี้นะครับนี่ก็จะมีเขียนอะไรตรงนี้ไว้ด้วยโดยรวมทั้งหมดมีประมาณนี้แล้วก็ตัวโมดูลกล้องครับจะเป็นทรงแบบนี้เลยหน้าตาคุ้นๆไหมมันเหมือนกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเลยครับผมตัวกล้องเขานะฮะซึ่งเอาจริงๆก็สวยนะการทำดีไซน์แบบนี้แต่มันก็เกือบเหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งเนาะขอไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะโอเคข้ามมันไปครับโอเคการจัดวางโมดูลกล้องของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีการนูนขึ้นมาจากตัวฝาหลังขึ้นมาอีก step หนึ่งนะฮะตัวไฟแฟลชนะครับจะเป็นแบบ dual tone เลยมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับก็การถ่ายรูปก็น่าจะสวยงามขึ้นด้วยนะฮะตัวกล้องแล้วก็จะมีสลักคำว่า64ล้านตรงนี้เอาไว้นะครับกล้องหลังมี3ตัวเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีเนาะว่าสเปคเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องดีไซน์ทั้งหมดนะครับฝาหลังไอตัวขอบเฟรมนะครับด้านข้างตรงนี้เขาจะไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นโล่งๆเพราะว่าปุ่มทุกอย่างเขาจะมาอยู่ตรงนี้หมดนะฮะอันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องกับสแกนลายนิ้วมือนะครับจะเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนั่นเองแล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับข้างล่างพอร์ต USB เป็น Type C แล้วก็มีช่องไว้สำหรับจิ้มซิมนะครับเอาถาดซิมออกมาตรงนี้นะครับไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะฮะมีลำโพงมีไมค์ตัดเสียงรบกวนขณะสนทนา
โอเค เมื่อกี้อัดแล้วเสียงไมค์มันดับไปเพราะว่าแบตของไมค์ตัวนี้มันหมดนะครับผม เมื่อกี้ผมพูดถึงข้างล่างเนาะอันนี้คือผม setting ระบบของตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างที่รอชาร์จไมค์นะฮะ มาพูดต่อแล้วกันเนาะ โดยข้างบนนี้นะครับเขาจะมีรูหลาย ๆ รูเลยนะฮะ โดยรูหูฟังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลำโพง 4 จุดตรงนี้นะฮะ เป็นลำโพงด้านบนนี่ครับเขาเป็นลำโพงคู่ที่ตัวที่2เนี่ยเขาแยกออกมาตั้งหากด้วยนะครับ ให้เปรียบเทียบบางรุ่นเขาจะมีซ่อนเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นใช้เป็นอันเดียวกันกับตัวลำโพงสนทนาเลยนั่นเองนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะแยกออกมาตั้งหากเลยเป็นลำโพงของตัวเองเองเลยนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับเขาเรียกว่าไงแบบเสียงอ่ะมันจะออกมาได้เต็มที่กว่าลำโพงที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ และก็ มีรูหูฟังมีรูไมค์นะครับไมค์สำหรับตัดเสียงรบกวนขณะสนทนาแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับ IR Blaster หรือก็คือตัวอินฟราเรดนั่นแหละนะครับไว้สำหรับเป็นรีโมทในการควบคุมเปิดปิดแอร์เปิดปิดลำโพงเปิดปิดทีวีอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเปิดปิดพวกอุปกรณ์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์เป็นรีโมทได้นั่นเองนะฮะของ Xiaomi เนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วนะครับผมโอเคมาดูที่เรื่องหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เปิดเครื่องแล้วก็ setting ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เห็นความสวยงามของหน้าจอนะฮะเมื่อกี้แอบลองเล่นกล้องนิดๆหน่อยๆต้องขอบอกเลยว่า happy มากๆนะครับไม่ใช่ว่าแค่เหมาะสำหรับสายเล่นเกมนะใครที่อยากซื้อไปถ่ายวิดีโอหรือถ่ายแบบคลิปนู่นนั่นนี่ทั่วไปบอกเลยว่า happy มากๆสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะส่วนถ่ายรูปอันนี้ผมยังไม่ได้ test แบบจริงๆจังๆมากนะฮะเพราะว่าแค่ลองเช็คดูว่าเป็นยังไงนะครับผมใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอนู่นนั่นนี่เรียบร้อยนะครับโดยการปลดล็อกหน้าจอเนี่ยเขามีทั้งสแกนนิ้วมือแล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้ามีมาหมดเลยไม่ต้องห่วงเลยว่ามีแค่สแกนหรือว่าไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับผมทุกอย่างมีมาให้หมดแล้วก็สแกนเร็วมากๆด้วย แตะเสร็จแล้วแล้วบอกเลยว่าเรื่องเสียงลำโพงเนี่ยดังมากๆผม test เสียง test อะไรมาให้แล้วนะครับมาดูที่เรื่องของสเปคกันก่อนเลยดีกว่าโดยตัว POCO X4 GT นี้ครับผมหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ IPS LCD นะครับผมไม่ใช่เป็น Super AMOLED นะฮะใครที่อยากได้ความสดความสวยของสีเนี่ยก็อาจจะต้องตัด choice ตัวนี้ออกไปฮะไปเล่น X4 Pro หรือไม่ก็ไปเล่น F4 GT แทนนะครับซึ่งตัวนั้นราคาก็จะโดดไปไกลหน่อยหรือไม่ก็ F4 ตัวธรรมดาที่อาจจะไม่เปิดตัวในไทยนะครับเพราะตัวนั้นเนี่ยแทบไม่ต่างจากตัว F3 เท่าไหร่เลยมันก็คือเจ้าตัว K40S ที่เอามา rebrand นั่นเองเหมือนเป็นการอัปเกรดจากตัว F3 อะนะฮะมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นไม่ได้แตกต่างจากตัวรุ่นที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับโอเคมาเข้าเรื่องตัวนี้กันต่อเลยดีกว่าหน้าจอของเขานะครับขนาดจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus มีความสว่างของสีจอนะครับอยู่ที่ 650 nit ซึ่งค่อนข้างสว่างมากๆนะฮะ650 nit ก็น่าจะสู้แสงได้ดีพอสมควรเลยน่าจะทนแสงได้ในระดับหนึ่งแหละนะฮะผมรอส่องแสงหลอดไฟแล้วกันก็ยังพอมองเห็นแบบตัวเลขนะฮะเวลาได้อย่างชัดเจนอยู่นะครับพวกตัวหนังสือพวกโลโก้แอปอะไรพวกเนี้ยเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนในระดับหนึ่งยังพอมองรู้เรื่องว่ามันคือแอปอะไรแล้วก็ดูเวลาเงี้ยเนี่ยยังพอรู้ว่ามันคือเวลากี่โมงนะครับผมโอเคแล้วก็ตัว refresh rate จอนะครับเขาให้มาเนี่ยสูงถึง 144 Hz ด้วยกันเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆใน rate ราคานี้นะครับผมและที่สำคัญเป็นแบบ adaptive sync ด้วยสามารถที่จะปรับค่า refresh rate เนี่ยได้ตั้งแต่ 30 จนถึง 144 Hz เลยขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราโดยการปรับของเขานะครับจะไม่ได้ปรับแบบ 30 31 หรือว่าเป็นอะไรแบบเหมือนตัว LTPO นะครับแต่ว่ามันจะปรับเป็นแบบเป็น step step ของมันมากกว่านะฮะคือ 30 60 90 120 แล้วก็ 144 นั่นเองโดยดีทั้งหมด 6-7 step ด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราใช้งานเล่นเกมใช้งานดูหนังมันก็จะปรับตามระดับที่มันต้องการนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าได้นะฮะแล้วก็มีค่า touch sampling rate นะครับอยู่ที่ 270 Hz ด้วยกันครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ touch ติดนิ้วอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยความ delay time ในการหมุนในการเคลื่อนไหวหน้าจอต่อการสัมผัสของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ real time มากๆนะครับ delay time มันน้อยว่างั้นแหละแล้วก็เพิ่มเติมนะครับตัวหน้าจอนี้นะครับไม่ใช่แค่เป็น IPS 144 Hz ธรรมดาค่าความลึกสีของเขาเนี่ยก็ยังให้มาสูงถึง 10 บิตด้วยกันลึก 10 บิตในจอ IPS นะครับแล้วน่าจะได้เห็นกันไปแล้วในจอของเจ้าตัว Mi Pad 5 นะครับตัวนั้นเนี่ยเขาก็เป็น IPS ที่มีค่าความลึกสี 10 บิตเหมือนกันโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับมันเป็นรุ่นที่ rebrand มาจากเจ้าตัวRedmi Note 11T Pro 5G นั่นเองซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยเขาเป็น 10 บิตที่ผ่านมาตรฐานหน้าจอ DisplayMate ระดับ A+ มาด้วยเป็น DisplayMate ในจอ IPS นะครับผ่านมาตรฐานมาด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้ไม่รู้ได้มาตรฐานนั้นเปล่าเพราะไม่ได้มีระบุเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัวต้นฉบับของเขาคือ Redmi Note 11T Pro เนี่ยตัวนั้นเขาผ่าน DisplayMate ระดับ A+ ด้วยนะครับโดยหน้าจอของเขานะฮะเขาจะใช้ชื่อค่าความลึกสีนี้ว่าเป็น True Display นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ True Color ด้วยค่าสีที่มีความสมจริงแล้วก็มีความสวยสดงดงามปรับแต่งสีปรับแต่งหน้าจอเนี่ยอิสระมากนะครับเรื่องค่าสีอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะปรับอิสระเลยอยากจะปรับค่า contrast สีปรับอะไรพวกนี้ยังไงก็ได้เท่าไหร่แล้วแต่เรา คือเราจะปรับยังไงก็ได้อิสระตามสไตล์ของเราเลยนั่นเองครับแล้วก็จะมีในส่วนเรื่องของ Dolby Vision ด้วยเรื่องค่าความสดของสีฮะใครที่ดูพวกวิดีโอหรือว่าดู Netflix น่าจะรองรับละพวกบางวิดีโอที่มันรองรับ Dolby Vision อย่างเงี้ยพอเปิดไปมันจะได้ค่าความสดของสีที่เยอะมากๆเลยครับผมต่างจากพวก HDR ธรรมดาแน่นอนแต่ว่า HDR เขายังรองรับนะแต่เป็นแค่ HDR10 ไม่ใช่ 10 plus นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ DC Dimming ฮะค่าความกระพริบสีคันถี่ของสีอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็จะช่วยทำให้ปลอดภัยต่อสายตาของเราด้วยนะครับแบบเวลาใช้งานนานๆไม่ปวดเมื่อยตาไม่ล้าตานะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับยังครอบทับมาด้วยกระจกที่เป็น Gorilla Glass 5 ด้วยครับ รุ่นที่ 5 เลยแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะฮะจัดเต็มแล้วนะฮะเรื่องหน้าจอมาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่าครับโดยตัวชิปเซ็ตของเขานะฮะที่ใส่มานี้นะครับก็คือชิปเรือธงจากทาง MediaTek นั่นเองไม่ได้เรือธงสุดมากๆไม่ใช่ตัว Dimensity 9000 นะครับแต่เป็น Dimensity 8100 นั่นเองครับโดยตัวนี้เนี่ยเขาเป็นชิประดับ 5 นาโนเมตรเลยนะครับผมก็ถือว่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานในเรื่องของการประมวลผล AI อะไรพวกนี้สบายๆอย่างแน่นอนตัวชิปตัวนี้นะครับเขามีความเร็วอยู่ที่ 2.85 GHz ด้วยกันพ่วงมาด้วย GPU ที่เป็น Mali G610 MC6 นั่นเองตัว storage ของเขาครับจะมี RAM มาให้ทั้งหมด8 GB ด้วยกันครับเป็นแบบ LPDDR5 ด้วยหมื่นต้นๆได้ LPDDR5 นะครับผมเร็วแรงสะใจอย่างแน่นอนแล้วก็ตัว storage ตัว ROM นะครับจะมีมาให้ทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันแล้วก็จะมีตัว 128 กับ 256 GB นะครับเป็นแบบ UFS 3.1 ด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวรุ่นที่ผมเอามาใช้นะครับก็คือที่ซื้อมาเนี่ยคือตัว ROM 256 นั่นเองนะครับก็คือเอาตัวท็อปมาเลยแหละนะฮะเพราะว่าหลายคนก็จะรู้เนาะผมจะใช้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอถ่าย vlog หรือว่า save นู่นนั่นนี่นะครับซึ่งแน่นอนฮะ128 มันใช้ไม่พอจริงๆฮะในการบันทึกในการเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับก็เลยเลือกที่จะเอาตัว 256 ดีกว่า ตัวระบบปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น Android 12 แล้วนะครับผมครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน 13.0.1 นั่นเองครับโดยก็บอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เสถียรแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น MIUI ที่ทำออกมาสำหรับ POCO โดยเฉพาะเลยนั่นเองก็หน้าตา UI ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว MIUI สักเท่าไหร่อาจจะมีแตกต่างเรื่องหน้าตาตัวแอปอะไรนิดๆหน่อยๆเรื่องของไอคอนหรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะครับเหมือนกับเจ้าตัว MIUI เลยนั่นเองก็เรื่องระบบต่างๆค่อนข้างที่จะโอเคเลยจากที่ดูณตอนนี้นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ใช้ไปอาจจะเจอเดี๋ยวถ้าเจอก็คงอาจจะแบบมีเขียนให้ไว้ในแฟนเพจแล้วกันนะครับใครที่ตัดสินใจจะซื้อเจ้ารุ่นนี้เนี่ยแล้วยังลังเลเรื่องระบบที่มัน ROM แบบไม่ค่อยเสถียรมีปัญหาอะไรพวกเนี้ยนะฮะเดี๋ยวรอดูรีวิวรายละเอียดยิบๆย่อยๆในแฟนเพจแล้วกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะทำออกมาสำหรับ gaming แน่นอนครับเขาก็ต้องมีระบบระบายความร้อนที่ดีเพื่อรองรับในเรื่องของการเล่นเกมอย่างแน่นอนก็คือเขาใช้เจ้าตัวเป็น Liquid Cool Technology 2.0 นั่นเองก็พัฒนาจากรุ่นที่แล้วนะครับมี Stainless Steel มี VC มีอะไรพวกนี้นะครับช่วยระบายความร้อนก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลองแบบว่าเล่นเกมหรืออะไรนะเดี๋ยวค่อยเล่นเกมแล้วมาดูกันอีกทีว่ามันช่วยระบายความร้อนแล้วก็เขาเรียกว่าไงคุมความร้อนได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่เห็นคนส่วนใหญ่บอกว่าค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวมานั่งดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเชื่อปากใครมากไม่ได้ครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะโอเคมาดูเรื่องกล้องกันเลยดีกว่าครับเรื่องของกล้องนะฮะตามที่ได้บอกไปครับมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันแบ่งเป็นเลนส์หลักนะครับความละเอียด 64 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 1.89 ตัวเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล f-stop 2.2 แล้วก็ Macro อีก 2 ล้านพิกเซล f-stop 2.4 นั่นเองตัวฟีเจอร์ที่เขามีมาให้นะครับก็จะมีเรื่องของ cloning นะฮะ Photo Clone แล้วก็พวก Document Mode ก็คือถ่ายเอกสารมี AI Beautify ก็คือ AI Beauty นั่นแหละนะครับปรับแต่งใบหน้าสวยงามอะไรพวกนี้แล้วก็มีพวกฟิลเตอร์ต่างๆนะฮะมี Movie Frame มี Pro Mode นะครับ Pro Mode ก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ Pro นั่นเองเหมือนแบบพวกกล้อง DSLR น่ะมีการสามารถที่จะปรับแต่งค่า f-stop ปรับแต่งก็คือเรื่อง shutter speed มี white balance มี ISO อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้หมดเลยนั่นเองครับก็อิสระนั่นแหละนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับผมต้องขอบอกเลยว่าว้าวมากๆนะฮะเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรมแล้วก็ Full HD ที่ 60 เฟรมครับและที่สำคัญครับการถ่ายวิดีโอ 30 เฟรมกับ 60 เฟรมไม่มีความต่างกันเลยฮะในเรื่องของการซูมภาพนั่นเองแต่ว่า 30 เฟรมเนี่ยจะมีการซูมภาพเข้าไปนิดหนึ่งครับแต่พอมาเป็น 60 เฟรมปุ๊บมีความกว้างขึ้นใน step หนึ่งเลยนะครับใครที่อยากได้ภาพลื่นไหลแล้วก็กว้างๆเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยโทนสีภาพ skin tone ภาพนะมันจะออก อมเหลือง นิดๆนะครับหรือว่าไปทางฟ้าหน่อยๆนะฮะไม่ได้แบบว่าสีสดอะไรมากขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอซอฟต์แวร์แก้กันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเวลาขยับหน้าจอเงี้ยมันจะมีแบบว่าติดแดงๆนิดหน่อยเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าไงการจัด optimize ตัวกล้องอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยมา test กันอีกทีเนาะโอเคมาต่อมาครับเรื่องฟีเจอร์ที่มาให้ในตัวการถ่ายวิดีโอนะครับก็จะมีถ่าย slow motion ได้ถ่ายวิดีโอโคลนได้อันนี้จุดเด่นของทาง Xiaomi เลยเขาจะมีสามารถที่จะแบบถ่ายตัวเรา2ตัวยืนอยู่ในเฟรมเดียวกันได้โดยที่ไม่ต้องมาใส่ CG หรือให้เพิ่มเติมเบื้องหลังนะครับสามารถที่จะถ่ายผ่านตัวกล้องนี้โดยตรงได้เลยนั่นเองแล้วก็จะมีโหมด vlog มาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากถ่าย vlog นะฮะเขาจะมีถ่ายโหมดนี้แล้วก็สามารถที่จะตัดต่ออะไรพวกนี้ผ่านตัวโทรศัพท์ได้เลยก็คือครบเสร็จภายในกล้องตัวนี้เลยนั่นเองเขาจะมีแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็น setting ของเขาอะนะฮะเรื่องเอฟเฟกต์เรื่องอะไรพวกนี้เขาจะมีแบบเตรียมมาไว้ให้เราเลยแล้วเราก็ปรับแต่งตกแต่งตามอิสระของเราได้เลยตามที่เขามีมาให้นะครับ setup ของเขาแล้วก็มีถ่าย time-lapse มีถ่าย short video นั่นเองก็คือใครที่อยากถ่ายแบบสั้นๆเอาไว้ลง TikTok หรือว่าลง Instagram Story นะครับหรือ Facebook Reels ก็สามารถที่จะถ่ายได้เลยนั่นเองแล้วก็ตัวกล้องหน้าครับกล้องหน้าเขาก็ให้ความละเอียดมาสูงถึง16ล้านพิกเซลเลยมี f-stop อยู่ที่ 2.45 ครับผมที่สำคัญเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆเลยใครที่เป็นสาย vlog นะคะอยากถ่ายกล้องหน้า happy มากๆกล้องหน้าเขาให้มาเป็น Full HD 60 เฟรมเลยครับผมปรบมือหน่อย Full HD 60 เฟรมโอ้โห happy มากๆต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบถ่ายกล้องหน้าเนี่ยก็อยากได้ความ smooth เนาะพอมันไม่มีความ smooth มันเป็นแค่30 เฟรมอะความกระตุกอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่พอมันกลายเป็น60 เฟรมปุ๊บโอ้โหสุดจริงๆฮะแต่ว่ากล้องค่อนข้างที่จะขาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นที่รอยนิ้วมือผมน่าจะดีขึ้นมาหน่อยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับกล้องหน้า60 เฟรมนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูเลยกันเปรียบเทียบระหว่าง60 กับ30นะครับโอเคนี่ก็คือการถ่ายวิดีโอ Full HD 60 เฟรมในกล้องหน้านะครับเอาให้เห็นเลยความลื่นไหลความ smooth นะครับมันเป็นยังไงแล้วก็กล้องหลังนะครับผมนี่คือกล้องหลัง Full HD 60 เฟรมนะครับนี่สังเกตความลื่นไหลซะหน่อยนะครับในโหความสวยงามความคมชัดของมันฮะแล้วยังได้ความลื่นไหลด้วยถือว่าจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ
โอเคฮะนี่ก็คือการถ่ายวิดีโอ Full HD 60 เฟรมในกล้องหน้านะครับเอาให้เห็นเลยความลื่นไหลความ smooth นะครับมันเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยนั่นเองฮะ นี่คือกล้องหลัง Full HD 60 เฟรมนะครับนี่สังเกตความลื่นไหลซะหน่อยนะครับ นี่โหความสวยงามความคมชัดของมันฮะและยังได้ความลื่นไหลด้วยถือว่า จัดเต็มมากๆเลย
เป็นไงบ้างฮะกล้องหน้ากล้องหลัง Full HD 60 เฟรมจัดเต็มแน่นอน ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครอยากจะถ่าย 4K 60 เฟรมอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าอยากจะได้ความคมชัดมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าพอมันไม่ใช่ 60 เฟรม มันก็ดูแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะเนาะถึงมันจะคมชัดก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าได้ความ smooth อ่ะใช่ไหมใครอยากได้ความ smooth ก็ต้องเปิด 60 เฟรม แต่ว่าข้างหลังเขามีกันสั่นให้ใช่ไหมแต่กันสั่นเขาเปิดได้แค่ 30 เฟรมนะครับไม่สามารถที่จะอัดแบบ 60 เฟรมได้ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งแต่ว่าผมไม่ซีเรียสผมมีไม้ gimbal อยู่ เวลาไปถ่ายนอกสถานที่ผมก็ใช้ไม้ gimbal อยู่แล้วนะครับ มันก็กันสั่นของมันเองอยู่แล้ว อันนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> ต่อมาครับเรื่องระบบเสียงตามที่บอกไปเป็นลำโพงคู่นั่นเอง รองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ Hi-Res Audio ด้วยสำหรับเจ้าตัวแจ็คหูฟัง แล้วก็ตัวลำโพงเอง แล้วก็ที่สำคัญฮะเป็น Hi-Res Audio ทั้งแบบธรรมดา แล้วก็แบบ Wireless เลยนั่นเอง ใครที่ใช้หูฟังแบบไร้สาย ก็สามารถที่จะสัมผัสประสบการณ์แบบ Hi-Res Audio ได้เลยนั่นเองนะครับ ระบบการเชื่อมต่อครับผมก็จะมี Dual 5G ครับ ตัวนี้ใส่ได้ 2 ซิมนั่นเอง แล้วก็รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิมเลย เป็น Dual SIM แต่จะไม่สามารถใส่ในส่วนของ SD card เพิ่มได้นั่นเองครับ รองรับ Wi-Fi 6 ด้วย แล้วก็มี Bluetooth เวอร์ชัน5.3 มี GPS แล้วก็ NFC มาให้ แล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C นั่นเองกับแจ็คหูฟัง 3.5 ที่ได้บอกกันไป แล้วก็ระบบการปลดล็อกหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนใบหน้านั่นเองฮะ ส่วนตัวฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็มี IR Blaster ที่ได้บอกกันไป แล้วก็มีระบบสั่นที่เป็น X Axis Linear Motor ต้องขอบอกเลยว่าเป็นระบบสั่นที่ happy นะฮะ ค่อนข้างที่จะสั่นดีเลยในระดับหนึ่งเลย โอเคเลย โดยตัวสีที่วางจำหน่ายนะครับ จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันคือ Black Silver แล้วก็ Blue นั่นเอง ตัวสีที่ผมได้มานะครับ ก็คือเอามาใช้เนี่ยก็คือ Silver ครับ ผมชอบสี Silver นะ มันสวยดีอะแล้วก็มันค่อนข้างสว่างด้วยแหมชอบมาก แล้วก็เออใช่เป็นฝาหลังแบบเป็นฝาหลังด้านอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะ มันเห็นรอยนิ้วมือยากครับ ถึงมันจะมีก็ตามแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นเด่นชัดอะนะฮะค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ตัวเฟรมด้านข้างนะครับ ก็เป็นแบบทึบด้วยไม่ได้เป็นแบบเงานะครับ ก็กันรอยนิ้วมือได้อย่างดีเลยนั่นเอง นี่ใครที่กังวลเรื่องรอยนิ้วมือจะเต็มฝาหลังเครื่องแบบไม่ได้ใส่เคสอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับมีเคสก็ดีขึ้นไปอีก step หนึ่งฮะช่วยกันกระแทกได้ครับนี่แล้วก็แกะค่อนข้างง่ายนะ แกะไม่ยากโอเคอยู่นี่พอใส่เคสมันก็กันกระแทกได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็พอใส่เสร็จก็ไม่ได้สแกนยากด้วยสแกนง่ายอยู่นี่ฮะสังเกตเลยครับว่าตัวเคสมันค่อนข้างที่จะนูนขึ้นมาเยอะมากเพื่อคุมในส่วนของกล้องเอาไว้ด้วย ก็คือการกระแทกในส่วนของกล้องด้วยนั่นเองครับนี่มันคลุมกล้องได้เลยนะ เวลาตกปุ๊บมันก็ยังแบบมีเคสช่วยกันในเรื่องของกล้องที่จะไปกระแทกเว้นแต่จะเจอพื้นขรุขระนะ แต่ถ้าไม่ได้ชื้อพื้นขรุขระก็โอเคไปนะครับ แล้วก็มีจุกไว้ปิดตรงนี้ด้วยนั่นเองนี่ก็ถ้าไม่ได้ใช้นะฮะก็ปิดเอาไว้ได้ มันก็ช่วยกันเรื่องพวกสิ่งสกปรกหรืออะไรไปโดนประมาณนี้นะครับผมผมลืมเรื่องแบตไปเลยเนาะตัวแบตของเขานะครับให้ความจุมาอยู่ที่ 5,080 มิลลิแอมก็ใช้งานได้สบายๆเหลือๆเลยแบตอึดสะใจอย่างแน่นอนแล้วก็มีรองรับ Turbo Charge อยู่ที่ 67 วัตต์ด้วยครับตัว Turbo Charge 67 วัตต์ก็ไม่ต้องบอกนะฮะชาร์จเร็วอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้แค่30 วัตต์33 วัตต์อะไรพวกนี้นะครับได้67 วัตต์มาถือว่าโอเคมากนะฮะโอเคมาดูราคากันบ้างดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังตามหาราคากันนะฮะราคาตอนนี้ครับตัวรุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 9,990 บาทสำหรับช่วง presale นะฮะณตอนนี้ส่วนราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 19,990 บาทครับแล้วก็ตัว RAM 8 ROM 256 นะครับคือรุ่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 12,990 บาทโดยตัวช่วง presale เนี่ยนะฮะราคาจะอยู่ที่ 11,990 บาทนั่นเองครับใครที่ทัน100ออเดอร์แรกเนี่ยก็จะได้แท็บเล็ตฟรีด้วยของทางที่TCL ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวนั้นโอ้โหผม pre ไม่ทันว่ะมันเร็วมากๆฮะ100ออเดอร์นี่คือไปเร็วมากๆเร็วจริงๆก็ไม่เป็นไรครับได้แค่ตัวเครื่องมาก็ถือว่ายังไงก็คุ้มครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องในครั้งนี้นะครับมาเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ดูสักหน่อยแล้วกันเนาะให้เห็นหน้าตากล้องว่ามันดีแค่ไหนนะครับแต่ผมถ่ายตัวกล่องนี้ให้ดูเลยแล้วกัน เชะ ขอยืมตุ๊กตาสักตัวหนึ่งหน่อยแล้วกันอ่ะเอลซ่าแล้วกันมา เฮ้ยมันทำหน้าชัดหลังละลายได้โอเคเลยนะเนี่ยแล้วก็โฟกัสใบหน้าได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ Ultra Wide โอ้ Ultra Wide ค่อนข้างกว้างเลยนะเนี่ย แจ่มอยู่แล้ววิดีโอ Ultra Wide เป็นไงบ้างถ่ายได้แค่30 เฟรมนะครับผมไม่สามารถถ่าย10 เฟรมได้ก็ไม่ซีเรียสหรอกโอเคอยู่นะครับวิดีโอ10 เฟรมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเนี่ยถึงสีมันค่อนข้างจะตอนนี้มันอมเหลืองๆหน่อยก็เถอะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะไม่ซีเรียสไหนมาดูภาพบุคคลสิกลางคืนเดี๋ยวผมถ่ายให้อีกทีแล้วกันตอนนี้ไม่มืดเนาะเดี๋ยวถ่ายเจอกันอีกทีในคลิปรีวิวแล้วกันมาดู vlog สิต้องมานั่งดาวน์โหลดใหม่ด้วยนะฮะนี่ไงมีเอฟเฟกต์มีฟิลเตอร์อะไรของเขามาให้ด้วยนะฮะลองมานั่งเล่นดูกันได้แล้วกันเดี๋ยวผมไปเล่นอีกทีแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนคลิปรีวิวแล้วกันเนาะโอเคโดยรวมประมาณนี้ครับมีโหมด64 ล้านด้วยก็มันจะถ่ายเป็นแบบเล็กๆแค่นี้ฮะเนี่ยเป็นเฟรมแค่นี้ไม่ได้ใหญ่มากซูมไม่ได้ด้วยนะครับซูมเข้าซูมออกไม่ได้เลยได้แค่ระดับเดียว เอาให้ดูแล้วกันโหเสียงลำโพงมันใหญ่ดังมากเลยอะผมปรับเป็นดังสุดเลยนะมาเดี๋ยวมาลอง test เสียงเพลงกันหน่อยสิ
Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, Through the wastelands, through the highways.
ลำโพงดังมากสะใจจริงๆสมแล้วนะครับกับที่เป็นลำโพงคู่แบบนี้ใครที่สนใจนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วง presale อยู่เนาะซึ่งไม่รู้ว่าตอนคลิปนี้ลงเนี่ยมันจะหมด presale ไว้ยังผมไม่แน่ใจว่าคลิปจะได้ on air ตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูก็แล้วกันโอเคผมขอเวลาเอาไปใช้งานตัด แกะเกาอะไรมันสักหน่อยแล้วกันนะครับให้รู้เรื่องฟีเจอร์การเล่นเกมหรืออะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปรีวิวครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแกะกล่องก็มีประมาณนี้ครับให้รู้เรื่องสเปคหรืออะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปรีวิวเราจะไม่มีการสรุปสเปคให้รับชมกันนะครับอาจจะมีพูดคร่าวๆแต่ว่าจะเป็นการพูดให้ดูโดยรวมว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย